หมายนี้นะครับ 80% ครับผมให้ได้เลย ไม่เนียน นั่น บอกแล้วครับ 80% สักครู่นะครับ ไซส์สวยด้วย ลื่น ลื่นหัวทิ่ม เมื่อกี้ลื่นครับ 80% ครับมันชอบดักลองกินลูกปลาครับ ก็โอเคเลย ขอเดียว สายจิ๋วนะครับ กับปลาช่อนนี่ครับ นี่ครับ สายจิ๋วสีน้ำเงินนะครับ เข้าท่าเลยครับ สภาพหมายนี้นะครับ สายจิ๋วใช้ได้เลยครับโอเคเลยครับสายจิ๋วสีน้ำเงินนะครับ สุดยอดครับ